ระวังนะกระโปรง
เก่งพูดดังนิดนึงนะพูดดังนิดนึงเนาะ
เขาอุตส่าห์เช็ดเลยให้ถือให้หน่อยขอถือหน่อย
โอเคนะอ่ะ
ค่ะ
หลิงบอกว่าความฮอตของเรามันไม่เบาเลยเนาะพรีเซนเตอร์ก็เข้ารัวๆเลย บอกเอาหัวจดเท้าตอนเนี้ยเหลืออะไรบ้าง
เหลืออะไรบ้าง
โปรตีนยังไม่เข้าเลยค่ะ หนูกินบ่อยมาก แล้วก็ชุดสปอร์ตก็ยังไม่เข้าอ่ะหนูออกกำลังกาย ค่ะ
เรียกว่าก็คือตอนนี้ยังเปิดรับอยู่นะ
ยังเปิดรับเสมอค่ะ สามารถติดต่อได้ทางช่อง3นะคะหรือว่าพี่แม่
จริงๆเข้ามาเยอะขนาดไหนแล้วตอนนี้มีประมาณกี่สิบตัวแล้ว
นับไป30 40 50
แต่เขารับอยู่
น่าจะประมาณ 50,000
ข้อมือตัว เยอะอยู่นะ
โอ้โห
50,000 กว่าตัว
อันนี้ข้ามศตวรรษเลยนะ
อันนี้ตัวที่50,000 นี้นะคะตัวที่50,000
โอเค พอมาทีนี้มันก็คือต่อตัวเองก็คือธุรกิจเองก็ เปิดใหม่เหมือนกันเป็นไงบ้างตอนนี้
ค่ะตอนนี้ ใช่เปิดใหม่เป็นคองฮีโร่ซึ่งก็คือข้าวหมูแดงนะคะขายอยู่ที่ข้างๆสามย่านเลยค่ะ ใช่
ทำไมถึงทำร้านข้าวหมูแดง
จริงๆเคยเปิดแล้วช่วงโควิด ที่จตุจักรค่ะ ซึ่งแบบลูกค้าก็ติด แต่ว่าพอสัญญามันหมดไปแล้ว ก็เลยไม่ได้มีโอกาสทำต่อ ใช่
เห็นมีไปตรวจไซต์งานเองด้วยเหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะ งานเราก็ดูแลเองทุกอย่างกับน้องชายซึ่งอันนี้คือ
ข้าวหมูแดงเราเป็นพิเศษกว่ายังไง
ต้นตำรับ
ยังไง
เจ้าเก่าเจ้าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
หรือว่าเจ้าใหม่เลย
เจ้าใหม่เพิ่งตั้งเมื่อวาน
มันพิเศษยังไงมันพิเศษยังไงไหนไหนไหนนี่ ลุย
ความพิเศษก็จะอยู่ที่ว่าเป็นสูตรของ เราเองค่ะก็คือ ของน้อง ที่หมักเองทำเองทุกอย่างทุกขั้นตอนเลย
เห็นว่าเป็นสูตรของตระกูลคอง
ใช่สูตรตระกูลของ
มันเป็นยังไงพิเศษกว่า
ต้องไปกินนะคะ คือตอนนี้มีหมูแดง มีไก่ ซึ่งมันนุ่มมากรสชาติมีความแบบ อร่อย ซี่นุ่มหอมซิว กินกับพริกเผา มีความกลิ่นหอมของ พริก แล้วก็มีกินกับซอสด้วย เรียกได้ว่าลงตัวรสชาติกลมกล่อมค่ะใครที่สนใจก็สามารถกดสั่งที่ Grab ได้เลยค่ะ
เสิร์ฟเองด้วยไหมครับเสิร์ฟเองไหมฮะ
ตอนนี้ยัง เนื่องจากว่าเรามีพรีเซนเตอร์50,000ตัว
อ๋อ
ยังไม่สามารถเสิร์ฟเองได้
จริงๆจริงๆหลิงทำเป็นไหมอะ
คะ
ทำเป็นไหมหรือว่า
หลิงอ่ะหลิงสับมันมีช่วงโควิดที่แบบไปช่วยน้องหนูก็แบบช่วยเสิร์ฟช่วยสับอะไรอย่างเงี้ย ใช่ช่วยสับหมู
สับ
ปักปักปัก
เออ
ใช่แต่ว่าถ้าวันไหนว่างก็จะไปหน้าร้านซึ่งตอนนี้ ยังไม่ได้เปิดแบบนั่งให้นั่งกินแค่แบบเปิดออนไลน์ใน Grab
เป็นออนไลน์อย่างเดียว
ใช่ตอนนี้ก็ยังออนไลน์อย่างเดียว Grab ชื่อคองกีนะคะ KEE ค่ะ
ทีนี้เนี้ยตอนนี้ยุคเนี้ยเนาะเศรษฐกิจมันก็ไม่ได้แบบว่าไหลลื่นเลยเรามาเปิดช่วงเนี้ยเรากังวลอะไรไหม
หลิงมองว่า ทุก หมายถึงว่าทุกช่วงก็จะมีโอกาสของมันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าไม่ทำก็ ไม่รู้จะทำตอนไหน ซึ่งหลิงคิดว่าเอออยากคิดเยอะก็ทำเลยดีกว่า ใช่บวกกับอยากต่อยอดให้น้องด้วย ซึ่งหมูแดงของน้องก็อร่อยจริง ก็อยากให้ ลูกค้าเก่าที่ชื่นชอบใช่ซึ่งแต่ก่อนหน้านี้คือลูกค้าเก่าเยอะมากที่ชื่นชอบก็สามารถกลับมากินได้
แต่พอเรามาทำของกินอย่างเงี้ยเราต้องแบบว่าละเอียดมากขึ้นหรือว่าต้องระมัดระวังอะไรมากขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยกลัวมันจะเป็นดราม่าอะไรมาอีกไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ระมัดระวังมากขึ้นคือไม่ว่าจะทำอะไรเราก็ระมัดระวังอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสะอาดเรื่องของรสชาติอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งหลิงรู้สึกว่ารอบนี้หลิงทำดีขึ้นก็หวังว่า คนที่บริโภคลูกค้าที่ชอบค่ะ
สำหรับร้านที่เปิดใหม่รอบนี้เปิดมาประมาณกี่วันนานแค่ไหน
เพิ่งเปิดมาประมาณน่าจะเกือบอาทิตย์ได้แล้วค่ะ feedback อะค่ะ ก็ ก็ดีนะคะ เห็นบอกว่าอร่อยเหนียวนุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าวันแรกก็อาจจะรอคิวนานหน่อย ซึ่งเราวันที่สองเราก็ได้แก้ไขจุดนั้นไปแล้ว ใช่ เพราะว่าต้องขอบคุณแฟนๆที่คอยแบบกดสั่ง ทำให้ระบบอาจจะขัดข้องนิดนึงเพราะว่าคนเข้ามากดสั่งเยอะมาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็พยายามแก้ไขจุดนั้น
แต่เราก็คือดู feedback จากลูกค้าแล้วก็มาปรับปรุงเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ะล่าสุดไปทานข้าวกับพี่แอนมาแล้วมันก็มี fake news ขึ้นมาเราล้อเลียนเรื่องแคทที หลิงเห็นข่าวแล้วอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะก็เห็นข่าว ก็ เออแต่เราก็แค่ทานข้าวเฉยๆ นั่นแหละก็ไม่รู้สึกว่าเพราะว่าก็คือ ข่าวที่เราไม่เห็นว่ามันคือข่าวที่ไม่จริง แล้วเราก็ไม่เห็นในโซเชียล ก็เลย ไปกินข้าวปกติ เราบอกกับมี เขาเรียกว่าไดไอซ์ ซึ่งเราก็ไม่ได้มีเจตนา ไปล้ออะไรอย่างเงี้ย
เรานอยไหมที่แบบอยู่ๆแบบมันก็โดนไปโยงไปนู่นไปนี่ดึงให้มันเป็นดราม่าซะงั้น
เออ
ส่วนตัวหลิงไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าหลิงรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ไม่จริง ใช่ก็เลยไม่ได้นอยมากแต่ส่วนตัว ใช่หมายถึงว่าแบบพอได้พูดคุยกันกับ คนดิวกับพี่แอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต่างคนต่าง ต่างคนต่างเขาเรียกว่าให้กำลังใจกันละกัน
ตอนที่เป็นประเด็นขึ้นมาเราได้คุยกับพี่แอนยังไงบ้างตอนนั้นแบบตกใจมากเลยหรือว่าพี่แอนว่าไงมาบ้าง
ใช่พี่แอนก็โทรมาถามว่าตกใจไหมเป็นไงบ้าง ซึ่งพี่แอนจริงๆก็ตกใจพอสมควรคือต้องเข้าใจว่าพี่แอนก็เป็นเจ้าหญิง
ในวงการ
แห่งวงการใช่เขาก็ไม่เคยโดนอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจได้ค่ะ
เพราะเหมือนพี่แอนก็คือจะโดนโซเชียลเข้าไปถล่มในแบบว่าในคอมเมนต์ในอะไรอย่างเงี้ยเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่โดยพี่แอนก็ตอนแรกๆก็ยังไม่ทราบเหตุผลก็เลยตกใจ ซึ่งตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะเพราะว่า รู้ว่าเป็นข่าวที่แบบไม่จริง
เป็นความเข้าใจผิดเนาะ
เป็นความเข้าใจผิด
แล้วในคอมเมนต์มีอะไรดราม่ามีเห็นบ้างไหม
เอาจริงๆไม่เห็นคอมเมนต์
แต่เห็นเป็นข่าวแล้วใช่ไหม
ใช่เห็นแค่ข่าวไม่เห็นคอมเมนต์ค่ะแล้วก็ไม่ได้ไปอ่านดู
ไม่อยากให้บิดเบือน ไม่อยากให้บิดเบือน
แฟนคลับให้กำลังใจ
แฟนคลับให้กำลังใจหรอหลิง ไม่รู้หลิงไม่ได้เข้าไปอ่านหมายถึงว่าแบบ เพราะว่ามันเป็นข่าวไม่จริงอะแล้วเราก็ไม่ได้ตั้งใจล้อคนตายหรือว่าอะไรใดๆก็เลย ให้ผ่านไปอะไรที่ไม่จริง
เขาก็ support เรา
ค่ะเขาก็ support เราตลอด
อยากจะบอกอะไรไหมบางคนแบบช่วงนี้มันเสพข่าวเนาะบางคนมีเสพทั้งข่าวจริง fake news อะไรอย่างเงี้ยบางคนแบบมันต้องเลือกเสพข่าวยังไงแบบ กับกระแสในปัจจุบัน
จริงๆคือต้องบอกว่าสมัยนี้แบบ มีทั้ง fake news มีทั้งข่าวจริงอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำให้ไปดูแหล่งข่าวที่แบบเชื่อถือได้ ใช่ แนะนำดูก่อนว่าแหล่งข่าวมาจากไหน แล้วดูหลายๆสื่อว่ามันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า ใช่ให้ไตร่ตรอง มากกว่านี้
ซีรีส์ เป็นไงบ้างคะตอนนี้
เป็นยังไงบ้าง
กระแสดีเลยกำลัง
เพียงเธอใช่ก็กระแสดีค่ะแล้วเราก็ชื่นใจว่าคนดูเยอะแล้วก็ชอบ ก็หายเหนื่อย คนที่ติดตามซีรีส์เพียงเธอด้วยนะคะอาทิตย์นี้น่าจะ EP 5แล้ว
EP ที่ห้าบูระห่ำเลย EP ที่แล้ว
ค่ะ
บูระห่ำเลยนะคะ EP ที่แล้ว
บูเยอะใช่ถือว่าเยอะไหมก็ไม่น้ำจิ้มเยอะกว่านี้ค่ะ
เยอะกว่านี้
ใช่
มีคนตั้งฉายาพี่หลิงว่าเป็นหลิงเต๋อหัวด้วย
หลิงตัวเหรอ
ในเน็ตอ่ะ
น่าจะไม่ แต่ว่าถามว่าเรา ดีใจไหมก็ดีใจเพราะว่าเราก็ทุ่มเทให้กับแอคชั่น ใช่ เป็นครั้งแรกที่หลิงมาเล่นบทแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้า feedback กลับมาดีหลิงก็ดีใจ
พอมาเป็นนี้แนวนี้เราต้องฟิตตัวเองยังไงบ้างเพราะเราแบบเขาบอกใช้พลังเยอะ
ใช้พลังเยอะใช่ค่ะมันมีวันหนึ่งที่แบบหลิงตื่นมาหน้าบวม พอแอคชั่นปุ๊บหน้าตอบเลย
อ่ะ
<laughs> ก็ไม่มีเลยคือโดยปกติหลิงเป็นคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้แบบดูแลตัวเองมีอะไรเป็นเพิ่มมาพิเศษ
อืม
เพียงแต่แค่กินให้ถึง กินให้พอ กินให้อร่อย มีความสุข แล้วก็บูต่อได้ค่ะ
พอมันบูเยอะๆอย่างเงี้ยเราต้องระวังตัวอะไรไหมบางทีแบบกลัวมันอุบัติเหตุหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
กลัวใช่
เดี๋ยวหน้าสวยๆของเราไงอะไรอย่างเงี้ย
คือสวยอะไม่กลัว เพราะเรามี HERA
เออ ผิดด้านเอาใหม่
เอาใหม่
HERA
เอ
เออ
นี่รู้สึกไงบ้างที่ตอนนี้คนหรือว่าเด็กๆหรือว่าดารานักแสดงเองก็เห็นเราว่าเป็นต้นแบบของความสวยสวยแบบออ
สวยไม่กลัวค่ะ
ใช้เป็นเล็บ
ร์แกนิกอะไรเงี้ย
reference
บางคนบอกว่าเราเบ้าหน้าฟ้าประทานอะไรเงี้ยลิงรู้สึกไงบ้าง
ไม่ใช่โชคดีที่ลูก
ไม่ขนาดนั้นค่ะ ใช่ แค่รู้สึกว่าเราใช้ HERA ไม่ได้รู้สึก
พอมีคนมาชมเราบ่อยๆว่าผู้หญิงสวยอะไรเงี้ยมาอวยเรารู้สึกเขินไหม
ไม่ ไม่ เรา เขินนะเขินเพราะว่าชมสวยเนาะเวลาเราโดนชมเราก็เขินแต่ว่าหลิงไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองสวยขนาดนั้น
อืม อ่า
ใช่ก็คือแต่ละคนมีความสวยในแบบที่ตัวเองเป็น
อ่า
อย่างที่หลิงเคยบอกแหละใช่ก็ขอบคุณทุก คำชื่นชม
อย่างพี่โอปออย่างเงี้ย
หรือจริงๆมันปฏิเสธยากไหมเพราะว่าเราจริงๆหลักฐานมันอยู่ที่หน้ามันก็สวยจริง
อะไรนะคะ
จริงๆมันก็สวยจริงเพราะหลักฐานมันอยู่ที่หน้า
เออปฏิเสธยาก
อ่ะ ไม่จริง
สวย
ใช่ ก็ไม่ขนาดนั้นค่ะ ใครที่คิดว่าแบบทำหน้าเหมือนหลิงก็คิดดีๆนะ คิดแล้วคิดอีกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องถามจริงๆ
หลักฐานความสวยไง
สวยเพราะอะไรนะ
หลักฐานความสวยไง
เฮล่า
ดื่มน้ำวันละ8 แก้วใช่ไหมคะลิง
ดื่มน้ำใช่วันละ8 แก้ว
อ่
วันละ 8
น้ำดื่มยังไม่ได้เข้าเลย
า อ่า
น้ำดื่มยังไม่เข้า
เอาไม่เข้าเลยเหรอ
น้ำเปล่า
เหลืออะไรนะเหลืออะไรนะ
เอาน้ำเปล่า
น้ำเปล่ายังไม่เข้าเลย
คนนี้แปดกะละมัง
เออไม่เห็นเข้ากันเลยแปลกๆ
ไม่ดื่มทำไม่ได้ลงไปแช่ โอเคค่ะ
โอเคไหม
เ
ขอบคุณ
โอเคค่ะ
อ
หลิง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 ขึ้นชั้นบนก็ได้
ระวังนะ
อ่ะ มอง